คลิปนี้ก็เริ่มซ้อมเดี่ยวกัน เดี๋ยวเริ่มจะไปซ้อมกับหลวงตาแล้ว ได้คู่ปีนี้ได้คู่กับหลวงตา หลวงตาเฒ่านำกันนี่แหละ หลวงตาท่านนี้มีความพยายามนะครับ มีความเพียร ก็เลยเลือกมา เพราะว่าท่านมีความเพียรเคยไปธุดงค์นำกัน เออย่างบ่สู้เลา <laughs> เลยเอาผู้เฒ่ามา เลยจับผู้เฒ่ามา แล้วก็เจ้าอาวาสผู้จับมาใส่กัน อืม แล้วก็ ลองเบิ่งเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุณาตุเม ภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกะฐินะทุสสังอุปปันนัง ยาทิสังฆัสสะปะตะกัลลัง สังโฆอิมังกะฐินะทุสสังอายสมะโตวิชยัสสะทาเทยะ กะฐินังอัฏฐาริตุงเอสายติ สุณาตุเม ภันเตสังโฆ อิทังสังฆัสสะกะฐินะทุสสังอุปปันนัง สังโฆอิมังกะฐินะทุสสังอายสมะโตวิชยัสสะเทติ กะฐินังอัฏฐาริตุงยาสยสมะโตคัมมติ อิมัสสะกะฐินะทุสสะอายสมะโตวิชยัสสะทานังกะฐินังอัฏฐาริตุงโสตุนัสสะยสนคัมมติโสภาเสยะทินังอิทังสังเคนะ กะทินาทุสังอายสมะโต วิชยัสสะกะทินังอัฏฐาริตุงคัมมติสังฆสสะตัสสมาตุหิเอวะเมตังธารยามิ อืมอันนี้ท่องเดียวก่อนเดี๋ยวเขาไปปรับกับเราเริ่มแล้วเริ่มสิไปแล้ว อืม อันนี้มันบ่ยากเพราะว่า แบบว่าหารูปหรือว่าอยู่ในซิมแล้วก็ เออสิตกลงเอาแบบใดเนาะแล้วก็ง่ายๆแล้วก็